โรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ จัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตั้งอยู่ในเขตตำบลบ้านบัว อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ มีเนื้อที่ สี่สิบสาม ไร่ สามงาน ปัจจุบันมีนายศักดิ์ ซารัม เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โดยใช้แนวคิด ให้เกียรติ ใส่ใจ โปร่งใส เป็นธรรม เป็นหลักในการบริหารงาน แบ่งการบริหารงานภายในโรงเรียนออกเป็น สี่ กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการและกลุ่มบริหารทั่วไป มีนางสาววิภาวีบุปผาพันธ์ เป็นรองผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารงบประมาณ มีนางจารุวรรณตอนสันเทีย เป็นรองผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารงานบุคคล มีนายอุทัยรอดกระโทก ครูปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการ มีข้าราชการครูจำนวน แปดสิบแปด คน พนักงานราชการจำนวน สองคน ครูต่างชาติจำนวน สองคน ครูอัตราจ้างจำนวน ห้า คน ลูกจ้างประจำจำนวน หนึ่งคน และลูกจ้างชั่วคราวจำนวน สามคน ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิงปัจโชโต ปัญญาเป็นเครื่องส่องสว่างในโลก คำขวัญของโรงเรียน คุณธรรม พัฒนา กีฬา วิชาการ สีประจำโรงเรียน ขาวเขียว สีขาวหมายถึง ความสะอาด บริสุทธิ์ และความยุติธรรม สีเขียวหมายถึง สัญลักษณ์ของความร่มรื่น ร่มเย็น วิสัยทัศน์ของโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ เข้าสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า คน ห้องเรียนจำนวน ห้าสิบสาม ห้องเรียน เป็นโรงเรียนที่เปิดทำการสอนภาษาต่างประเทศจำนวน สาม ภาษา ได้แก่ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่น หลักสูตรสถานศึกษา โดยยึดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ห้าสิบเอ็ด ปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามโครงการยกระดับคุณภาพโรงเรียนมาตรฐานสากล ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้แก่ ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เอส เอส เอ็ม พี Special Science and Mathematics Program ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ เอส อี พี Special English Program ห้องเรียนเน้นกลุ่มวิชาพละศึกษา ห้องเรียนเน้นกลุ่มวิชาคอมพิวเตอร์ ห้องเรียนปกติ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้แก่ โปรแกรมการเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เอส เอส เอ็ม พี Special Science and Mathematics Program โปรแกรมการเรียนห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ เอส อี พี Special English Program โปรแกรมการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ โปรแกรมการเรียนวิทยาศาสตร์ พลศึกษา โปรแกรมการเรียนศิลปภาษา ไทยสังคม โปรแกรมการเรียนศิลป์จีน ญี่ปุ่น โปรแกรมการเรียนศิลป์คอมพิวเตอร์ มีการจัดบริการห้องสมุดนำสมัย นำการเรียนรู้สู่โลกกว้าง เรือนพยาบาล มีการพยาบาลเบื้องต้น ถูกสุขอนามัย มีการจัดแหล่งเรียนรู้ ห้องเรียนรู้อาเซียนศึกษา และห้องเรียนพิเศษอย่างพอเพียงสำหรับนักเรียน โรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม มีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ทางด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เน้นการบริหารงานอย่างเป็นระบบ มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือ ทำให้โรงเรียนมีการพัฒนาก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว และต่อเนื่องในทุกด้าน จากการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทางด้านแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน ด้านสุขภาพผู้เรียน โรงเรียนจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนในทุกด้าน ทั้งกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ และสุขภาวะที่ดีแก่ผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ตามความถนัด และความสนใจของผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ นาฏศิลป์ การงานอาชีพ และส่งเสริมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ รวมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในวันสำคัญต่างๆให้กับนักเรียน มีการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความสามารถ เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่คุณภาพโรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม จะมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ มีสมรรถนะทั้งห้าด้าน เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้เรียนทุกคน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้ความทุ่มเทในการพัฒนาโรงเรียนอย่างไม่หยุดยั้ง ทำให้โรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม เป็นที่ยอมรับทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาค และระดับชาติ การันตีด้วยรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ที่พิสูจน์แล้วว่านี่คือความสำเร็จร่วมกัน อาทิเช่น ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี รอบที่หนึ่ง ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ จำนวน ห้าสิบเอ็ด คน ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จำนวน แปด คน ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จำนวน สอง คน ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จำนวน หนึ่ง คน ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ วิทยาลัยพละชัยภูมิ จำนวน สาม คน รักดูแลดุจลูกหลาน โรงเรียนเหมือนบ้าน We are บัวหลวง Family We will walk together.